กฎหมายฉบับนี้มีความผิด2ฐานที่มีความเป็นไปได้นะครับ ฐานแรกคือมาตรา 5 คือความผิดฐานกระทำทรมาน ต่อร่างกายหรือจิตใจทำให้ผู้นั้นเนี่ย ได้รับความเสียหาย ต่อร่างกายหรือจิตใจอย่างรุนแรงนะครับจนถึงขั้นที่เขาต้องความรุนแรงก็คือเขาถึงขนาด ฆ่าตัวตาย ความผิดฐานมาตรา 5 นี่ต้องไปดูว่ามีพฤติกรรมหรือมีการกระทำใดบ้างก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นถ้าเช่นมีแรงกดดันจากทางผู้คุมนะครับหรือทางนักโทษด้วยกันที่กระทำโดยความรู้เห็นเป็นใจของผู้คุมนะครับกระทำต่อเขาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถูกเหยียดหยามถูกรังแกถูกทรมานชีวิตความเป็นอยู่จนเขาทนไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเข้ามาตรา 5 แต่ว่าข้อเท็จจริงตอนนี้ยังไม่สรุปต้องไปดู วงจรปิดย้อนหลังไปว่าการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้วันเดียวแล้วจบนะครับมันสะสมได้เช่นถูกขังมา3ปีถูกขังมาอาจจะเดือนสุดท้ายที่รู้สึกว่าสภาพจิตใจเริ่มแย่หรือว่าหลังจากที่มีการทะเลาะกับผู้คุมแล้วเนี่ย ผู้คุมได้กระทำต่อเขาอย่างไรบ้าง เช่นหรือบางทีมันอาจจะเกิดจากหลายๆเหตุก็ไม่อาจจะตอบได้ว่า เหตุใดเหตุหนึ่งเป็นเหตุที่รุนแรงที่สุดที่ทำให้เขาถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายนะครับความผิดฐานที่2คือความผิดฐานกระทำการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์หรือว่ากระทำต่อเขาอย่างไร้มนุษยธรรม ไร้มนุษยธรรมเช่นว่าเขาทานข้าวอยู่เตะชามเขาทิ้งอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเดิน กดขี่ข่มเหงรังแกเขาด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมที่มนุษย์ไม่ควรจะปฏิบัติต่อกันนะครับหรือว่ากลั่นแกล้งเช่นไม่ให้เขาได้รับยารักษาโรคอะไรสิ่งเหล่านี้ แม้มันจะดูว่าไม่รุนแรงแต่ว่ามันเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมถ้าการกระทำเช่นนั้นเนี่ยมันส่งผลต่อจิตใจแล้วทำให้เขารู้สึกแย่มากๆจนถึงขั้นต้องฆ่าตัวตายก็ถือว่าหลุดจากมาตรา 5 ไปเข้ามาตรา 6 จริงๆถ้าไม่ตายเนี่ยอาจจะเป็นแค่มาตรา 5 มาตรา 6 คือเรื่องของการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมในกรณีที่มีข้อเท็จจริงนะแต่ถ้าการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมเช่นนั้นเนี่ย รุนแรงถึงขั้นเขาฆ่าตัวตาย ก็ไปหลุดไปโดนมาตรา 5 แทนเป็นเรื่องการทรมานแทนเพราะว่าการทรมานเนี่ยมันมีเหตุมาจากการข่มขู่การลงโทษ